เท่าเดิมคือ 50,000 บาทต่อ 1,000 ออเดอร์แค่นั้นเลยแต่ว่าทุกคนต้องเข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องมีกฎระเบียบเรื่องของถ้าสินค้ามากกว่า1ตัวบวก 10,000 เพราะบางคนนะให้ขาย10ตัวใน1ตะกร้าอย่างเงี้ยบูมเราก็ไม่สะดวกอย่างนี้ก็คือไม่ได้เราก็ต้องมี rate ที่แบบอ่ะถ้าคุณอยากเปิดการมองเห็นหลายๆตัวเข้ามาคุณก็ต้องพร้อมจ่ายบวกเพิ่มไปเรื่อยๆทุกอย่าง มันพอดีสมเหตุสมผล เราต้องฟังกันหลายๆฝ่ายนะคะเจนนี่ไม่รู้ว่าใครเกลียดอะไรเจนนี่ยังไงแต่เจนนี่พร้อมยืนยันแล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจทุกเรื่องเพราะว่า rate ราคาไม่ใช่เรื่องที่หนูปิดบังหนูพูดมาตลอดแล้วก็อย่าลืมว่าหนูส่ง rate ให้ลูกค้าเป็นหมื่นเจ้าใครจะเอาไปโพสต์เอาไปคิดยังไงก็แล้วแต่เพราะเราสะดวกใจทำงานกับคนที่รับได้ มาเดี๋ยวมาชี้แจงก่อนเพราะไม่อย่างนั้นนะคนที่เพิ่งเข้ามาดูพวกเราอ่ะเขาจะมีคำถามนี้อยู่เรื่อยๆจนไม่ได้ขายของ เดี๋ยวหาก่อน ส่งมาให้หน่อยได้ไหมคะใครดูอยู่ตอนนี้ มา ใครดูอยู่ตอนนี้เหมือนเปิดเนี่ย
อะไรเลยครับ
ก็อย่างที่ว่าเลยค่ะแรกๆมันทำงานด้วยความเรียวดราม่ามันเลยเยอะแต่ทุกวันนี้มันต้องมีกฎมีระเบียบเพราะว่าความปลอดภัยของทั้งตัวที่บ้านกับเจนนี่กับคนข้างนอกอ่ะมันก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งและอย่าลืมนะคะว่าทำไมถึงต้องเก็บเงิน 30,000 เพิ่มถ้าเจ้าของแบรนด์ขอมาเข้าร่วมเพราะนี่คือการสร้างตัวตนเพราะนี่คือการมาเจอหน้างานนี่คือการมาสร้างคอนเทนต์ที่ต่อยอดได้อีกเยอะมากมายไม่ว่าจะมาเช็คอินหรือว่ามาเจอหรือมาถ่ายคลิปหรือมาสัมผัสพวกเราทุกอย่างมันต้องจัดระเบียบแล้วเราต้องมีการต้อนรับมี security มีการประสานกับทางโครงการมีทางการประสานกับทาง ยามหน้าหมู่บ้านอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นถ้าไม่สะดวกจ่ายก็คือ 50,000 บาทจบเราขายให้เปิดเป็นวิดีโอคอลแต่พูดก่อนนะวิดีโอคอลอ่ะตอนแรกอ่ะเราคิด10,000แต่ตอนนี้เราไม่คิดแล้วเพราะเรารู้สึกว่าให้ไปเถอะเพราะของแบรนด์ได้ขายเองอันนี้มันขายดี
ไม่เอาเลยครับ
ขอข้อมูลหน่อยบ้านฟ้าที่เขาโพสต์อ่ะ มาเจอแล้วมาเร็ว นั่งเรียบร้อยเลยนะมึง
ไม่ไงก็มึงพูดไงกูก็กำลังใจอยู่ข้างหลัง
มา โอเค มีขาตั้งกล้องไหมอ่ะเอามาหน่อยป้าน้อยค่ะขาตั้งกล้องหน่อย
เดี๋ยวผมขอเก็บ ค่ะแม่ เอาเลยครับ
แต่ว่าคอมเมนต์แต่พองามนะคะเพราะว่าถ้ามันเข้าข่ายผิดกฎหมายตอนนี้หนูมีทีมทนายหลังบ้านจริงๆนะไม่งั้นหนูก็โดนด่าไม่จบไม่สิ้นในเรื่องที่ไม่ควรโดนหนูก็ไม่สะดวกนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องไหนที่เราปรับได้เราปรับไหมมึง
พี่ว่าอันยาว
อืม
ปรับอยู่แล้ว
ทันทีด้วยซ้ำปรับทันทีเลยอย่างเงี้ยค่ะ
มา
ยังไง
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาพูดประเด็นเรื่องของเรทราคาที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะคะเราจะมาคลี เอาใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่กับบูมก็จะมาชี้แจงเรื่องของค่าตัวค่าจ้างพวกเราในการปักตะกร้านะคะ ให้เคลียร์ชัดจบในโพสต์นี้นะคะ รบกวนเปิดใจฟังนะคะที่พี่ที่เคารพรักทุกคนกูก็ลิ้นพันไม่ได้กินข้าว
เออ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจนกับบูมจะมาเคลียร์เรื่อง rate ราคาปักตะกร้าของพวกเราแบบเคลียร์ชัดจบทุกประเด็นในโพสต์นี้นะคะ ใครที่กำลังจะจ้างก็มาดูโพสต์นี้ได้เลยเนาะของเรา rate ปักตะกร้า 5 นาทีนะคะ อยู่ที่ 50,000 บาทต่อ 1,000 ออเดอร์ต่อ 1 สินค้าต่อ 1 ตะกร้านะคะ แล้วก็กรณีเกิน 1,000 แล้วไปต่อทุกๆ 1,000 ออเดอร์นะคะ พี่ๆต้องจ่ายเพิ่มอีก 50,000 บาทนะคะ พี่ๆจะเปิดปลายทางหรือว่าไม่เปิดก็แล้วแต่พี่ๆตัดสินใจได้เลยนะคะ แล้วก็กรณีอยาก support บูมนะคะแบรนด์ละ 10,000 บาทสามารถทำได้ แต่ถ้าแบรนด์ไม่สะดวกจ่าย ถ้าบูมถนัดบูมอยากช่วยบูมก็ขึ้นให้ฟรีได้ แต่ถ้าแบรนด์อยาก support ก็ยินดีนะคะ แล้วก็เรื่องของเจ้าของแบรนด์ที่จะมาเข้าร่วมพวกเรา เราคิดบวกเพิ่ม 30,000 บาทตรงนี้เรา อาจจะต้องขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อนจริงๆ 30,000 บาทอะมันคุ้มค่านะการมาเช็คอินที่นี่การได้มาเจอพวกเราได้มาเจอตัวพี่ๆศิลปินดารารวมถึงน้องยูจินน้องจาย่าหรือว่าใครก็แล้วแต่แต่ว่าตรงนี้เราขอเบรกก่อนเราขอคัดเฉพาะแบรนด์ก่อนนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพราะว่าป้องกันการเกิดดราม่าแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของทางโครงการเนาะแล้วก็เรื่องของการนำคลิปไปใช้ต่อ 20,000 บาทต่อ 1 เดือน ตรงนี้นะคะ จะเป็น rate ที่ทางทีมพวกเราเนี่ยจะส่งคลิปที่เป็น Google Drive ส่งไปให้เพื่อพี่ๆนำไปต่อยอด แต่สำหรับแบรนด์ไหนที่ไม่สะดวกจ่าย 20,000 บาทตรงนี้ สามารถต่อยอดยังไงได้บ้างก็คือพี่ๆสามารถเอาตะกร้าที่พวกเราขึ้นหรือว่าคลิปที่พวกเราไลฟ์เนี่ยไปสามารถ create ได้แต่ต้องมีพี่ๆหรือว่าต้องทำให้แตกต่างจากไลฟ์สดจริงๆที่เป็น original เพราะไม่งั้นมันจะผิดกฎและช่องของพี่ๆจะบิน เช่นพวกพี่เอาคลิปพวกเราไปบอกเฮ้ยเจนนี่ขายของให้แล้ว หรือทุกคนฉันรอเจนนี่อยู่เมื่อไหร่เจนนี่จะขึ้นหรือขายไปแล้วแล้วแบบทุกคนฉันขายไม่ได้เลย แต่ไม่เป็นไรนู่นนี่นั่น หรือฉันขายดีมากจากเจนนี่อะไรเงี้ยมันเป็นการที่ create อย่างนี้สามารถทำได้เต็มที่ต่อยอดได้แบบ 100%เลย แต่ว่าคลิป original ที่เป็นไลฟ์สดจากพวกเราแบบ 100%จำเป็นต้องคุยสัญญากันหลังบ้าน เพราะมันเป็นเรื่องของกฎกติกาของทาง TikTok ด้วย แล้วก็เป็นเรื่องของกฎหมายด้วยนะคะ อันนี้คุยได้ แต่ว่าเมื่อก่อนนะเจนนี่คิด 50,000 บาทต่อ 1 เดือนนะการนำไปใช้ต่อ แต่สำหรับพี่ๆณเทศกาลเจนนี่เราคิด 20,000 บาทต่อ 1 เดือน ไม่ต้องซื้อตรงนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าแค่จ่าย 50,000 บาทก็คุ้มแล้ว แล้วก็ rate ราคาเราแค่นี้มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใครที่จะเข้ามาจ้างพวกเราตอนนี้ก็ต้องพร้อมที่จะเซ็นสัญญาในเรื่องของ การถูกต้องทุกอย่างเกี่ยวกับเอกสารอย.มอก.ต่างๆนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้แรกๆเราอาจจะไม่ได้ทำเนาะแต่ว่าหลังๆตั้งแต่เรามีทีมกฎหมายเราก็ทำเพื่อผู้บริโภคอย่างแท้จริง แล้วก็ดีที่สุดนะคะ ใครยังสะดวกที่จะไปต่อก็มาเรื่อยๆได้เลย เพราะว่าเทศกาลเจนนี่ไม่ได้มีไปตลอดแหละ และอนาคตหนูอาจจะกลับไปรับงานใน rate เดิมก็ได้แต่เชื่อเถอะว่า rate เนี้ยมันคุ้มค่าแน่นอนนะคะ พี่ๆ ยังไงก็ใครที่ยังจะสะดวกจ้างก็สามารถติดต่อกันมาได้เรื่อยๆนะคะ ส่วนในเรื่องของเจ้าของแบรนด์ตรงนี้ ขอเบรกก่อน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนจะเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวทางโครงการจะแบบวุ่นวายนิดนึง อาจจะขอเป็นคัดบางแบรนด์ที่คนดูต้องการ หรือว่าเป็นสิ่งที่พวกเรายังไม่เคยขายหรือใดๆเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เปิดใจรับฟังนะคะ แล้วก็เจนกับบูมกับยิวก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เป๊ะ3 นาที
นะมาคุย
สวัสดีค่ะวันนี้เจนกับบูมจะมาเคลียร์เรื่องเรทราคาปก
ง่ายๆภาษาบ้านๆเราเนี่ยแหละ